คุณเคยสังเกตอะไรเกี่ยวกับคนไทยบ้างไหม บางครั้งรอยยิ้มของพวกเขาไม่ได้แค่แสดงความสุภาพ บางสายตาไม่ได้เป็นแค่ความเป็นมิตร ผมเคยคิดว่ากรุงเทพเต็มไปด้วยความสนุกและสีสัน แต่ทริปแรกของผมกลับเปลี่ยนทุกสิ่งไปตลอดกาล ในตรอกเล็กๆกลางเมืองมีบางสิ่งซ่อนอยู่ บางสายตาบางรอยยิ้มรอให้คุณสังเกต และผมกลายเป็นคนเดียวที่เห็นความจริงนั้น คุณกล้าตามผมไปหรือไม่ เพื่อค้นพบความลึกลับที่คนไทยบางคนไม่อยากให้ใครเห็น กดติดตามและดูจนจบ เพราะเรื่องราวนี้จะทำให้คุณไม่มองกรุงเทพเหมือนเดิมอีกต่อไป ในคืนแรกที่ผมเดินทางถึงกรุงเทพ ผมเลือกเดินเล่นในย่านที่เต็มไปด้วยแสงไฟและเสียงดนตรี ถนนคึกคักไปด้วยรถมอเตอร์ไซค์ที่แทรกตัวอย่างรวดเร็ว เสียงแตรดังประสานกับเสียงหัวเราะของผู้คน ผมรู้สึกทั้งตื่นเต้นและวุ่นวายไปพร้อมกัน แต่สิ่งที่ทำให้ผมขนลุกคือสายตาของชายคนหนึ่ง เขายืนอยู่ตรงหัวมุมถนน ไม่พูดไม่ขยับ แต่จ้องมาที่ผมราวกับรอคอยอะไรบางอย่าง ผมพยายามเดินผ่านไป กลิ่นควันอาหารลอยมาแตะจมูก ความหอมของหมูปิ้งปนกับกลิ่นน้ำมันไหม้และควันรถ บรรยากาศร้อนชื้นเกาะตัวตามผิว จนผมรู้สึกหายใจติดขัด ทันใดนั้นเสียงผู้หญิง หัวเราะคิกคักดังขึ้นจากด้านหลัง เมื่อหันกลับไป ผมไม่เห็นใครเลย แต่เสียงยังคงดังอยู่ใกล้หู เหมือนเธอกำลังยืนอยู่ตรงนั้น ผมก้าวเดินเร็วขึ้น ฝีเท้าของผมกระทบกับพื้นซีเมนต์เก่า สะท้อนเสียงก้องในตรอกที่แคบและมืด แสงไฟนีออนกระพริบสลับติดดับ ทำให้เงาของผมบิดเบี้ยวบนกำแพง หัวใจผมเต้นแรง และในจังหวะที่ผมหันไปอีกครั้ง ชายคนนั้นกลับมายืนตรงหน้า ใกล้จนผมมองเห็นรอยยิ้มที่ไม่ขยับริมฝีปาก เป็นรอยยิ้มที่เย็นชา และดวงตาเต็มไปด้วยสิ่งที่ผมไม่อาจอธิบายได้ ผมถอยหลังแทบไม่ทัน ความมืดในตรอกเหมือนกลืนทุกเสียงรอบตัว แม้แต่ลมหายใจก็เหมือนถูกดูดหายไป ชายคนนั้นก้าวเข้ามาใกล้เรื่อยๆ ทุกฝีเท้าดังก้องในหัวใจ ผมพยายามพูดอะไรสักอย่างแต่เสียงติดคอ เหมือนลิ้นแข็งที่ไม่ยอมเคลื่อนไหว แล้วก็มีเสียงอีกครั้ง เสียงหัวเราะที่คุ้นเคยจากผู้หญิงคนนั้น แต่ครั้งนี้อยู่ด้านข้าง รอบตัวผมเริ่มหมุนวน แสงไฟนีออนกระพริบเร็วขึ้น เงาเริ่มบิดเบี้ยว และชายคนนั้นเริ่มหายตัวไปทีละน้อย ผมหันซ้ายหันขวา แต่ตรอกยังว่างเปล่า ไม่มีใครมีเพียงกลิ่นอาหารและควันรถ แต่ความรู้สึกไม่ปลอดภัยยังเกาะติดผมแน่น และทันใดนั้น กระดาษแผ่นเล็กปลิวมาที่เท้า ผมก้มลงหยิบ ข้อความเขียนด้วยลายมือประหลาด คุณไม่ควรมาที่นี่คนเดียว หัวใจผมเต้นแรงจนแทบระเบิด ผมรู้ทันทีว่า บางสิ่งบางอย่างในกรุงเทพไม่ได้ต้อนรับนักท่องเที่ยวอย่างผมด้วยรอยยิ้มเสมอไป ผมยืนอยู่กลางตรอก มือสั่นจนเกือบทำกระดาษตก รอบตัวเงียบสนิท แม้แต่เสียงลมก็เหมือนหายไป จู่ๆผมได้ยินเสียงฝีเท้าเบาๆจากด้านหลัง แต่ครั้งนี้ไม่ใช่เสียงเดียว มีหลายเสียงกำลังคืบเข้ามาใกล้ ผมหมุนตัวทันที แต่ตรอกยังว่างเปล่าเหมือนเดิม แล้วประตูเหล็กเก่าๆข้างๆผมเปิดเอง เสียงเหล็กเสียดสีดังก้อง และในความมืดมีร่างเงาโผล่ออกมา ไม่ชัด แต่ผมรู้ว่ามีใครบางคนอยู่ตรงนั้น ความกลัวทำให้ผมแทบวิ่งไม่ออก แต่ขาเหมือนถูกตรึงไว้กับพื้น ผมพยายามเรียกใครสักคน แต่เสียงของผมหายไปในความมืด ทันใดนั้นร่างนั้นก้าวออกมาชัดเจน ชายคนนั้นอีกแล้ว รอยยิ้มเย็นชานั้นกว้างขึ้น ดวงตาจ้องลึกจนผมเหมือนหลุดเข้าไปในมัน ผมรู้สึกเหมือนเวลาหยุดนิ่ง และก่อนที่ผมจะร้องตะโกนได้ ชายคนนั้นก็พูด คุณสังเกตเห็นแล้วใช่ไหม ว่าไม่ใช่ทุกคนที่ยิ้มให้คุณนั้นจริงใจ ผมรู้สึกเหมือนมีลมเย็นวิ่งผ่านกระดูกสันหลัง ความตื่นเต้นผสมกับความหวาดกลัวจนแทบล้มทั้งยืน ตรอกนั้นเหมือนกับโลกอีกใบ ที่ผมเพิ่งค้นพบในทริปแรกของประเทศไทย ผมถอยหลังชนกำแพง ใจเต้นรัวเหมือนจะทะลุอก แต่ชายคนนั้นไม่ได้เข้ามาใกล้ กลับยืนอยู่ห่างๆ ราวกับมองทะลุทุกความคิดของผม แล้วก็เกิดเสียงเสียงฝีเท้าอื่นๆ หลายคนหลายเสียงจากตรอกมืดทั้งสองด้าน ผมพยายามหันหนีแต่ทุกทางดูเหมือนพาไปยังจุดเดียวกัน สายตาของผมจับจ้องไปยังกลุ่มคนเหล่านั้น พวกเขาไม่พูด ไม่ขยับริมฝีปาก แต่สายตากลับพูด ราวกับกำลังเล่าเรื่องราวที่น่ากลัว และในชั่วพริบตา ทุกคนหายไป เหมือนลมพัดกลืนตัวตน เหลือเพียงชายคนนั้นยืนอยู่ตรงหน้า รอยยิ้มเย็นชาเหมือนเดิม แต่ครั้งนี้ริมฝีปากของเขาขยับช้าๆ คุณกำลังสังเกตสิ่งที่คนไทยบางคนไม่อยากให้ใครเห็น ผมก้าวถอยหลัง แต่ขาติดกับพื้น ความมืดและความเงียบเริ่มกลืนทุกสิ่ง กลิ่นควันอาหารและความร้อนชื้นหายไป แทนที่ด้วยความเย็นและความว่างเปล่า แล้วก็เกิดเสียง เสียงกระซิบแผ่วเบา คุณไม่ควรอยู่คนเดียวตอนกลางคืน ผมถอยหลังสุดแรง หัวใจเต้นแรงจนแทบระเบิด และทันใดนั้น ชายคนนั้นก็หายตัวไป เหมือนไม่เคยอยู่ตรงนั้นเลย ผมยืนอยู่กลางตรอก ความมืดกลับคืน แต่ความรู้สึกไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป บางสิ่งบางอย่างในกรุงเทพได้เปลี่ยนวิธีที่ผมมองผู้คนและรอยยิ้มของพวกเขาไปตลอดกาล ผมถอยหลังชนกำแพง ใจเต้นรัวเหมือนจะทะลุอก แต่ชายคนนั้นไม่ได้เข้ามาใกล้ กลับยืนอยู่ห่างๆ ราวกับมองทะลุทุกความคิดของผม แล้วก็เกิดเสียงเสียงฝีเท้าอื่นๆ หลายคนหลายเสียงจากตรอกมืดทั้งสองด้าน ผมพยายามหันหนีแต่ทุกทางดูเหมือนพาไปยังจุดเดียวกัน สายตาของผมจับจ้องไปยังกลุ่มคนเหล่านั้น พวกเขาไม่พูด ไม่ขยับริมฝีปาก แต่สายตากลับพูด ราวกับกำลังเล่าเรื่องราวที่น่ากลัว และในชั่วพริบตา ทุกคนหายไป เหมือนลมพัดกลืนตัวตน เหลือเพียงชายคนนั้นยืนอยู่ตรงหน้า รอยยิ้มเย็นชาเหมือนเดิม แต่ครั้งนี้ริมฝีปากของเขาขยับช้าๆ คุณกำลังสังเกตสิ่งที่คนไทยบางคนไม่อยากให้ใครเห็น ผมก้าวถอยหลัง แต่ขาติดกับพื้น ความมืดและความเงียบเริ่มกลืนทุกสิ่ง กลิ่นควันอาหารและความร้อนชื้นหายไป แทนที่ด้วยความเย็นและความว่างเปล่า แล้วก็เกิดเสียง เสียงกระซิบแผ่วเบา คุณไม่ควรอยู่คนเดียวตอนกลางคืน ผมถอยหลังสุดแรง หัวใจเต้นแรงจนแทบระเบิด และทันใดนั้น ชายคนนั้นก็หายตัวไป เหมือนไม่เคยอยู่ตรงนั้นเลย ผมยืนอยู่กลางตรอก ความมืดกลับคืน แต่ความรู้สึกไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป บางสิ่งบางอย่างในกรุงเทพได้เปลี่ยนวิธีที่ผมมองผู้คนและรอยยิ้มของพวกเขาไปตลอดกาล วันนั้นผมกลับมาที่โรงแรม หัวใจยังเต้นแรงไม่หยุด แต่ความอยากรู้อยากเห็นก็เข้าครอบงำ ผมเปิดแผนที่และพยายามจำทุกตรอกที่ผ่าน ทุกถนนทุกเสียงทุกสายตาที่ผมเห็นเมื่อคืน ทันใดนั้นโทรศัพท์ของผมสั่น ไม่มีสายเรียกเข้า เพียงข้อความสั้นๆจากหมายเลขที่ไม่รู้จัก คุณยังสังเกตอยู่ใช่ไหม เราเห็นคุณแล้ว มือผมสั่นจนแทบทำโทรศัพท์ตก ความกลัวจับตัวเป็นก้อนหนา แต่สายตาผมกลับลุกวาวด้วยความตื่นเต้นและความอยากรู้ ผมตัดสินใจจะตามรอยชายคนนั้น จะค้นหาว่าเขาคือใคร ผมออกจากโรงแรม เดินลงตรอกที่คุ้นเคย แต่ความรู้สึกครั้งนี้ไม่ใช่ความกลัวเพียงอย่างเดียว เหมือนมีใครกำลังดึงผมเข้าไป เข้าไปในความลึกลับที่ไม่อาจหาทางออกง่ายๆ และทันใดนั้นจากความมืด ชายคนนั้นปรากฏตัวอีกครั้ง รอยยิ้มเย็นชาเหมือนเดิม แต่ครั้งนี้เขายื่นมือออกมา และกระซิบเบาๆ ถ้าคุณอยากรู้ความจริง ต้องตามฉันเข้ามาในโลกของเรา ผมรู้ทันทีไม่มีทางย้อนกลับ กรุงเทพของผมในทริปแรก ไม่ใช่เมืองเดิมอีกต่อไป ทุกสิ่งที่ผมเห็น ทุกรอยยิ้ม ทุกสายตา ซ่อนความลึกลับและความระทึก ที่ผมเพิ่งเริ่มเข้าใจ ผมก้าวตามชายคนนั้น ตรอกแคบแคบกลายเป็นทางเดินลึกลับ กำแพงรอบตัวเหมือนยืดออกจนมืดคลุมทุกอย่าง กลิ่นชื้นของความเก่าและไม้ผสมกลิ่นดินคลุ้งเข้ามาในจมูก เขาหยุดตรงประตูไม้เก่า ประตูนั้นไม่มีหมายเลข ไม่มีป้ายบอกทาง แต่ชายคนนั้นเปิดมันอย่างง่ายดาย เหมือนรอผมอยู่ตรงนี้ ผมหายใจไม่ทัน และทันทีที่ก้าวเข้ามา แสงไฟสลัวส่องลงจากเพดาน เผยให้เห็นภาพคนไทยหลายคน นั่งอยู่รอบโต๊ะแต่ไม่มีใครหันมามองผม พวกเขาเหมือนอยู่ระหว่างโลกจริงกับโลกเงา ชายคนนั้นยื่นมือให้ คุณสังเกตทุกสิ่ง แต่คุณยังไม่เข้าใจทั้งหมด เสียงเขาแผ่วเหมือนกระซิบในใจ ผมพยายามพูดแต่ลิ้นแข็งทื่อ เหมือนถูกตรึงด้วยความลึกลับ ทันใดนั้นไฟสลัวกระพริบแรง และภาพรอบตัวเริ่มเปลี่ยน ใบหน้าที่คุ้นเคยกลายเป็นรอยยิ้มเย็นชา ดวงตาที่มองผมเต็มไปด้วยความลึกลับ ทุกเสียงทุกการเคลื่อนไหว เหมือนมีชีวิตเป็นของตัวเอง ชายคนนั้นโน้มตัวมาใกล้ และพูดคำเดียวที่ทำให้ผมขนลุก นี่คือกรุงเทพที่คุณสังเกตไม่เคยจบ ในชั่วพริบตา ผมรู้สึกว่าตัวเองกลืนเข้าไปในโลกนั้น รอยยิ้ม สายตาความลึกลับ ทั้งหมดถูกฝังเข้าในใจผมตลอดไป และผมรู้ทริปแรกในประเทศไทย ไม่ได้สอนแค่ความสวยงาม แต่มอบบทเรียน เรื่องที่ไม่มีใครกล้าพูดออกมา ผมยืนอยู่ท่ามกลางบรรยากาศแปลกประหลาด รอบตัวเงียบสนิท แต่กลับเต็มไปด้วยความตึงเครียด ชายคนนั้นไม่พูดอะไรอีก เพียงหันไปชี้ประตูทางด้านหลัง ผมก้าวเข้าไป และทันทีที่เปิดประตู ผมเห็นห้องใหญ่เต็มไปด้วยภาพถ่าย ภาพผู้คนบนถนน รอยยิ้มของพวกเขา แต่บางภาพกลับเคลื่อนไหวได้ เหมือนพวกเขากำลังมองมาที่ผม เสียงหัวเราะบางอย่างแผ่วๆดังขึ้นรอบตัว และกลิ่นควันอาหารผสมกับความชื้น กลับกลายเป็นกลิ่นที่ทำให้ผมรู้สึกหวาดกลัว แต่ก็อดใจไม่ได้ที่จะมองต่อ ชายคนนั้นกระซิบเบาๆ ทุกครั้งที่คุณสังเกต คุณกำลังเข้าสู่โลกของเรา กรุงเทพไม่ใช่เพียงเมือง แต่เป็นสนามสังเกตที่เต็มไปด้วยความลับ ผมหันไปเห็นภาพหนึ่ง ภาพของตัวเอง ยืนกลางถนนตรอกที่ผมเดินเมื่อคืน สายตาของผมถูกบันทึกไว้ รอยยิ้มของคนรอบตัวซ่อนบางสิ่งที่ผมยังไม่เข้าใจ และทันใดนั้น ชายคนนั้นหันมามองผม รอยยิ้มเย็นชาเต็มใบหน้า ตอนนี้คุณรู้แล้วว่า สิ่งที่คุณเห็นไม่ใช่ทุกสิ่งที่เป็นจริง ความหวาดกลัวและความตื่นเต้นปะปนกันจนล้น ผมรู้ทันที ทริปแรกของผมในประเทศไทย จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ทุกสายตา ทุกรอยยิ้ม ทุกตรอก จะอยู่ในความทรงจำผม แบบไม่อาจลบเลือน ชายคนนั้นก้าวเข้ามาใกล้ มือเย็นเฉียบแตะที่ไหล่ผม เสียงกระซิบของเขาเย็นจนขนลุก คุณต้องเลือกอยู่หรือออกไป ผมหายใจติดขัด สมองเต็มไปด้วยความสับสนและความกลัว แต่สายตาผมเริ่มมองเห็นรายละเอียดรอบตัวชัดขึ้น ภาพที่เคลื่อนไหวได้บนผนัง เริ่มรวมตัวเป็นเรื่องราว ทุกรอยยิ้มทุกสายตาเหมือนพยายามบอกอะไรบางอย่าง ชายคนนั้นยื่นมืออีกครั้ง คุณเห็นแล้วความจริงของกรุงเทพ ไม่ใช่เพียงรอยยิ้มหรือความสนุก มันคือโลกที่ซ่อนตัวตนและความลึกลับที่คุณไม่เคยสังเกต ผมตัดสินใจก้าวตามเขาเข้าไป ทันใดนั้นประตูไม้ปิดลงหลังผม โลกภายนอกหายไป เสียงหัวเราะ เสียงฝีเท้า ทุกอย่างเงียบสนิท มีเพียงชายคนนั้น และภาพที่กำลังเคลื่อนไหวรอบตัว เขาหันมามองผม รอยยิ้มเย็นชาเต็มหน้า จากนี้ไปคุณจะไม่สามารถมองกรุงเทพเหมือนเดิมอีกแล้ว ทุกสายตาทุกรอยยิ้ม คุณจะสังเกตมันจนลึกที่สุด หัวใจผมเต้นแรง แต่กลับรู้สึกเหมือนตื่นจากฝัน ผมเข้าใจแล้ว ทริปแรกในประเทศไทย ไม่ได้เป็นเพียงเรื่องท่องเที่ยว แต่เป็นการเผชิญหน้ากับความลึกลับ และบทเรียนว่าบางสิ่งที่เราสังเกตได้ อาจไม่ใช่สิ่งที่ทุกคนอยากให้เห็น ชายคนนั้นยิ้มอย่างลึกลับ แล้วเอ่ยคำสุดท้ายที่ทำให้ผมสะดุ้ง คุณเป็นคนที่เลือกจะเห็น และคุณจะจดจำมันตลอดไป ทันใดนั้น แสงสว่างจากประตูไม้ ห้องนั้นเริ่มสว่างจ้า ร่างของชายคนนั้นค่อยๆเลือนหายไป เหมือนเขาไม่เคยอยู่ตรงนั้นเลย ผมหันหลังวิ่งออกจากห้อง วิ่งผ่านตรอกผ่านตลาด ทุกสิ่งกลับมาคล้ายเดิม แสงแดดส่องถนนคึกคัก แต่สายตาของผู้คนบางรอยยิ้มเหมือนพยายามบอกอะไรบางอย่าง ความรู้สึกประหลาดยังคงอยู่ในอก ผมหยุดตรงมุมถนน หายใจหนักและมองไปรอบตัว รู้สึกได้ว่าทุกสายตาที่ผ่านเข้ามา ไม่ใช่แค่ความสุภาพหรือรอยยิ้ม แต่มีความลึกลับซ่อนอยู่ข้างใน บางสิ่งที่ผมเพิ่งเริ่มเข้าใจ ทริปแรกในประเทศไทยของผม ไม่ได้เป็นเพียงการท่องเที่ยว แต่เป็นบทเรียนเรื่องการสังเกต เรื่องความจริงที่ซ่อนอยู่ในรอยยิ้ม และเรื่องลึกลับที่บางครั้งไม่ควรถูกเปิดเผย ผมหันไปมองถนนอีกครั้ง และยิ้มด้วยความหวาดกลัวปนความตื่นเต้น ผมรู้ว่าครั้งหน้าเมื่อกลับมาที่นี่ ทุกสายตาทุกรอยยิ้ม ผมจะสังเกตจนไม่อาจมองข้ามอีก แต่ในใจผมยังไม่สงบ แม้แสงแดดส่องเต็มถนน บางสิ่งบางอย่างในความมืดยังตามผมอยู่ ผมรู้สึกได้ว่ามีสายตามองมาจากทุกมุม บางครั้งในรอยยิ้มของคนแปลกหน้า บางครั้งในเสียงหัวเราะที่แว่วมาไกลๆ ผมพยายามสังเกตอย่างละเอียด ทุกก้าวเดินทุกเสียงฝีเท้า แต่ยิ่งสังเกตยิ่งรู้สึกว่าตัวเองหลงเข้าไปในโลกที่ซ่อนอยู่ โลกที่ชายคนนั้นเรียกว่าความจริงของกรุงเทพ และทันใดนั้น โทรศัพท์ของผมสั่นอีกครั้ง ข้อความสั้นๆจากหมายเลขเดิม เรายังรอคุณอยู่ ผมเงยหน้ามองรอบตัว ผู้คนเดินผ่านไป ทุกอย่างดูเหมือนปกติ แต่สายตาบางคู่ซ่อนความเข้าใจ เหมือนพวกเขารู้ว่าผมเห็นสิ่งที่พวกเขาไม่อยากให้ใครเห็น ผมยิ้มทั้งหวาดกลัว รู้ว่าทริปแรกของผมในประเทศไทย สอนบทเรียนล้ำค่า ไม่ใช่เพียงความงดงามของเมือง แต่เป็นการเรียนรู้ว่ารอยยิ้มบางครั้งก็ซ่อนความลึกลับเกินกว่าที่ตาเห็น และผมรู้ว่าเรื่องราวนี้ จะตามผมไปทุกครั้งที่ผมกลับมาที่นี่ คืนหนึ่งหลังจากกลับมาพักในโรงแรม ผมนั่งอยู่ริมระเบียงมองแสงไฟกรุงเทพที่สาดส่องบนถนน ความสงบของเมืองกลางคืน กลับทำให้ผมระแวดระวังมากขึ้น ราวกับทุกเงาทุกเสียง ซ่อนความลึกลับบางอย่าง ทันใดนั้น ชายคนนั้นปรากฏขึ้นอีกครั้ง ราวกับก้าวออกมาจากความมืดที่ผมคิดว่าหายไปแล้ว รอยยิ้มเย็นชาของเขายิ่งชัดเจนขึ้นในแสงไฟนีออน เขาพูดเบาๆ คุณเห็นแล้ว แต่ยังไม่เข้าใจทั้งหมด แล้วยื่นมือออกมา ราวกับเชิญชวนให้ผมเข้ามาในโลกที่ผมไม่เคยคิดว่าจะมีอยู่จริง ผมหยุดยืน หัวใจเต้นแรง แต่ความอยากรู้ทำให้ผมก้าวตาม ทันทีที่ผมเข้าไป ทุกอย่างรอบตัวเริ่มเปลี่ยน เสียงเมืองกลิ่นอาหารหายไป แทนที่ด้วยความมืดและเงา ผู้คนที่ผมเคยสังเกตปรากฏตัวอีกครั้ง ทุกคนจ้องมาที่ผมไม่พูดอะไร แต่สายตาพวกเขาเหมือนส่งสารบางอย่าง ชายคนนั้นหันมาหาผม รอยยิ้มเย็นชาของเขาแผ่วเบา คุณสังเกตแล้วและคุณเลือกที่จะเห็น นี่คือความจริงของกรุงเทพ ความลึกลับที่ทุกคนซ่อนไว้แต่บางครั้งก็ปรากฏให้ผู้ที่พร้อมเท่านั้น ความหวาดกลัวและความตื่นเต้นผสมกันจนล้น ผมรู้ทันที ทริปแรกของผมในประเทศไทย ไม่ใช่แค่การเที่ยวชมเมือง แต่เป็นการเปิดประตูสู่โลกที่ซ่อนความลึกลับ โลกที่ทุกสายตาและรอยยิ้มอาจมีเรื่องราวซ่อนอยู่ ชายคนนั้นยืนอยู่ตรงหน้า สายตาเขาเหมือนมองทะลุจิตใจผม รอยยิ้มเย็นชาไม่จางหาย แล้วเขาก็พูดคำที่ทำให้ผมสะดุ้ง คุณเป็นคนที่เลือกเห็นความจริง และตอนนี้คุณต้องรู้ทุกอย่าง ทันใดนั้นประตูไม้ด้านหลังเขาเปิดเอง เผยให้เห็นห้องลึกลับอีกห้อง เต็มไปด้วยแผนที่เสียงบันทึก และภาพถ่ายของผู้คนบนถนนกรุงเทพ แต่ละภาพมีรอยยิ้มที่เหมือนเคลื่อนไหวได้ สายตาของพวกเขามองตรงมาที่ผม ชายคนนั้นก้าวเข้าไปใกล้ นี่คือโลกของเราที่ซ่อนอยู่ ทุกสายตาทุกรอยยิ้มไม่ใช่สิ่งที่คุณเห็นเพียงผิวเผิน คุณเป็นผู้สังเกต ผู้เดียวที่เลือกที่จะเข้าใจ ความหวาดกลัวแผ่ซ่านทั่วร่าง แต่ความอยากรู้อยากอยากเห็นทำให้ผมก้าวตาม ทันใดนั้นแสงไฟสลัวเริ่มกระพริบ ภาพทุกภาพรอบตัวรวมตัวเป็นเรื่องราว เรื่องราวของคนไทยหลายชีวิต ซ่อนความลับและความลึกลับ ทุกครั้งที่ผมสังเกต เหมือนผมถูกดึงเข้าไปในเรื่องราวนั้น ชายคนนั้นยิ้มอีกครั้ง ครั้งแรกที่คุณเห็นกรุงเทพเป็นเพียงจุดเริ่มต้น จากนี้ไปคุณจะไม่มีวันมองเมืองนี้เหมือนเดิมอีก หัวใจผมเต้นแรงจนแทบระเบิด และทันใดนั้นเขาหายไป เหมือนไม่เคยอยู่ตรงนั้นเลย เหลือเพียงความเงียบและความรู้สึกว่าผมเพิ่งได้เปิดประตูไปสู่โลกที่ซ่อนอยู่ ผมหันไปมองถนนกลางคืนอีกครั้ง ทุกรอยยิ้มทุกสายตายังคงซ่อนความลึกลับ และผมรู้ทริปแรกในประเทศไทยของผม ได้เปลี่ยนทุกสิ่งในวิธีที่ผมมองผู้คนตลอดกาล คืนสุดท้ายของทริป ผมนั่งอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา แสงไฟสะท้อนน้ำแผ่วเบาและสงบ แต่ในใจความระแวงยังไม่จาง ผมรู้สึกว่ามีใครบางคนหรือบางสิ่งบางอย่างกำลังมองผม ทันใดนั้นโทรศัพท์ผมสั่นอีกครั้ง ข้อความสั้นๆจากหมายเลขเดิม คุณเห็นแล้ว แต่คุณยังไม่รู้ทั้งหมด ผมเงยหน้ามองรอบตัว ผู้คนเดินผ่านไปตามปกติ แต่บางรอยยิ้มบางสายตาเหมือนพยายามสื่อสารบางอย่าง ความรู้สึกเหมือนถูกจับต้องลึกเข้าไปในจิตใจ แล้วชายคนนั้นปรากฏตัวบนสะพาน รอยยิ้มเย็นชาของเขาสะท้อนบนผืนน้ำ เขาเอ่ยเบาๆ ตอนนี้คุณรู้แล้วว่าความจริงของกรุงเทพไม่ใช่แค่เมืองแห่งแสงสีและอาหารอร่อย แต่เป็นโลกที่ซ่อนความลับ และผู้ที่พร้อมสังเกตเท่านั้นที่เข้าใจ ผมหายใจติดขัด ทุกอย่างรอบตัวเหมือนหยุดชั่วขณะ และผมรู้ทันทีทริปแรกของผม ไม่ใช่เพียงการท่องเที่ยว แต่เป็นการเผชิญหน้ากับความลึกลับที่ซ่อนอยู่ในทุกสายตา ในทุกรอยยิ้มและทุกตรอกเล็กๆของกรุงเทพ ผมหันไปมองสะพานอีกครั้ง ชายคนนั้นหายไป แต่ความรู้สึกยังคงอยู่ ราวกับว่าผมได้สัมผัสโลกอีกใบ ที่อยู่คู่กับความจริง และความลึกลับไปตลอดกาล ผมตัดสินใจจะกลับไปที่ตรอกแห่งนั้นอีกครั้ง แม้ความกลัวยังเกาะกุมหัวใจ แต่ความอยากรู้ดึงผมไป ผมเดินผ่านถนนที่คุ้นเคย ทุกเสียงทุกกลิ่นเหมือนรอการสังเกตของผม ทันใดนั้น ชายคนนั้นปรากฏตรงมุมถนน รอยยิ้มเย็นชาและดวงตาที่ดูเหมือนมองทะลุใจผม เขาพูดเสียงเบาแต่หนักแน่น คุณพร้อมหรือยังที่จะเห็นความจริงทั้งหมด ผมพยักหน้า เขาเดินนำไปยังประตูไม้เก่า ประตูที่เคยเปิดให้ผมเข้าไปในโลกของภาพและสายตาที่ซ่อนความลับ ทันทีที่ประตูเปิด ผมเห็นห้องใหญ่เต็มไปด้วยกระจก สะท้อนภาพของผู้คนบนถนนทุกตรอก ทุกสายตาทุกรอยยิ้มถูกบันทึกและซ่อนอยู่ในนั้น ชายคนนั้นก้าวเข้ามาใกล้ นี่คือความจริงของกรุงเทพ ทุกคนที่คุณเห็นไม่ใช่แค่รอยยิ้มหรือความสุภาพ พวกเขาเป็นผู้สังเกตและถูกสังเกต ทุกสายตาทุกรอยยิ้มคือเรื่องราวที่ซ่อนอยู่ ผมหายใจไม่ทัน แต่สายตาผมเริ่มมองเห็นรายละเอียดทั้งหมด รอยยิ้มที่ดูอบอุ่น บางครั้งซ่อนความหวาดระแวง สายตาที่ดูธรรมดา บางครั้งซ่อนความลึกลับ ชายคนนั้นก้าวถอยเล็กน้อย แล้วพูดคำสุดท้าย ตั้งแต่วันนี้คุณจะไม่มีวันมองกรุงเทพเหมือนเดิมอีก ทุกรอยยิ้มทุกสายตาคุณจะสังเกตมันจนลึกที่สุด ทันใดนั้น เขาหายตัวไปเหมือนลมพัด เหลือเพียงกระจกที่สะท้อนทุกสิ่งรอบตัวผม และผมรู้แล้วว่าทริปแรกในประเทศไทยของผม ไม่ใช่แค่เรื่องท่องเที่ยว แต่มันคือการเปิดประตูสู่โลกของความลึกลับ และความจริงที่ซ่อนอยู่ในทุกสายตา หลังจากเหตุการณ์นั้น ผมนั่งอยู่ในห้องพักโรงแรม มองกรุงเทพยามค่ำคืนจากหน้าต่าง แสงไฟสะท้อนผืนน้ำแม่น้ำเจ้าพระยานิ่งสงบ แต่ในใจความตึงเครียดยังคงอยู่ ราวกับว่าทุกสายตาที่ผมเห็นยังจดจำผม ทันใดนั้นโทรศัพท์สั่นอีกครั้ง ข้อความจากหมายเลขเดิม คุณเห็นแล้ว แต่คุณยังไม่เข้าใจทั้งหมด ผมหันไปรอบห้อง ไม่มีใครอยู่แต่ความรู้สึกว่ามีใครสังเกตผมอย่างชัดเจน ผมรู้ทันทีชายคนนั้นไม่ได้จากไป และทริปแรกของผมไม่ได้จบลงง่ายๆ เช้าวันต่อมาผมตัดสินใจออกไปเดิน ทุกถนนทุกตรอก ดูเหมือนต้อนรับผู้คนด้วยรอยยิ้ม แต่สายตาเหล่านั้นบางรอยเหมือนสังเกตผม ผมเริ่มสังเกตทุกรายละเอียด เสียงฝีเท้าเสียงหัวเราะเสียงรถ แม้กลิ่นอาหารกลับกลายเป็นสัญญาณเตือนบางอย่าง และผมเห็นอีกครั้ง ชายคนนั้นยืนอยู่ไกลๆ รอยยิ้มเย็นชาและดวงตาที่มองตรงมาที่ผม ผมรู้ทันที ครั้งนี้ไม่ใช่การพบกันครั้งสุดท้าย เขาเลือกผมให้เป็นผู้สังเกตการณ์หัวใจผมเต้นแรง แต่ผมกลับยิ้มด้วยความหวาดกลัวปนความตื่นเต้น เพราะผมรู้แล้วทริปแรกในประเทศไทยของผม ไม่ใช่เพียงการท่องเที่ยว แต่เป็นการเผชิญหน้ากับความลึกลับที่ซ่อนอยู่ในทุกสายตา และทุกรอยยิ้มของเมืองนี้ หลายวันต่อมา ผมยืนอยู่ท่าเรือรอเรือกลับสนามบิน ลมเย็นพัดผ่านร่างกาย และแม้กรุงเทพยามเช้าจะเต็มไปด้วยแสงแดดและชีวิตชีวา ความรู้สึกจากคืนลึกลับยังคงอยู่ในใจผม ผมมองไปรอบตัว ผู้คนเดินผ่านไปด้วยรอยยิ้ม แต่สายตาของบางคนช่างแปลกประหลาด เหมือนพวกเขาเข้าใจบางสิ่งที่ผมเพิ่งเรียนรู้ ชายคนนั้นไม่ได้ปรากฏตัวอีก แต่ผมรู้เขายังคงอยู่ในทุกตรอก ในทุกสายตาที่ผมสังเกต ผมยิ้มกับตัวเอง แม้หัวใจยังเต้นแรงด้วยความระทึก แต่ครั้งนี้เป็นรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความเข้าใจ ทริปแรกในประเทศไทยของผม ไม่ใช่แค่การท่องเที่ยว แต่เป็นบทเรียนล้ำค่า เรื่องราวของความลึกลับ และการสังเกตที่เปลี่ยนวิธีผมมองโลกตลอดไป เมื่อเรือแล่นออกจากฝั่ง ผมมองกลับไปที่เมือง และรู้ทันทีว่ากรุงเทพไม่ใช่เมืองที่ซ่อนแค่ความสวยงาม แต่ซ่อนเรื่องราวและความลึกลับ ที่พร้อมให้ผู้ที่สังเกตเห็นเรียนรู้และจดจำไปตลอดชีวิต